心の目見開いてしかと今を見極めろ。失う。
สวัสดีทุกคนครับ พบกับผม WhaleSand Studio และวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในกลุ่มที่น่าสนใจบนเว็บไซต์โซเชียลมีเดียอย่าง Reddit ก็คือกลุ่มที่มีชื่อว่า Interesting as จุดๆๆคำนี้ผมออกเสียงไม่ได้นะครับ กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 7 ล้านคนที่ต่างแชร์ภาพที่น่าสนใจโคตรๆเลย ตามชื่อกลุ่มแน่นอนว่ามันได้ช่วยเปิดโลกกว้างให้เราได้เห็นอะไรแปลกๆอีกมากมาย ที่เราเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อน และวันนี้ WhaleSand Studio ก็จะขอพาทุกท่านไปรับชมภาพบางส่วนที่ถูกนำมาแชร์ในกลุ่มนี้ ซึ่งรับประกันว่ามันจะให้คุณเห็นโลกในมุมมองใหม่ๆมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน อันดับที่ 1 นี่คือการออกแบบลอร์ดโวลเดอมอร์ครั้งแรกที่ดูน่ากลัว มันน่ากลัวกว่าที่คุณเคยเห็นในภาพยนตร์แน่นอน และ 2 นี่คือสิ่งที่พีระมิดในอดีตเป็น มันเคยถูกห่อหุ้มด้วยปูนขาวและมียอดเป็นทองคำ 3. ป้ายลานสกีในช่วงฤดูร้อนเปรียบเทียบกับฤดูหนาว คุณจะเห็นว่าหิมะมันสูงมากขนาดไหน 4. ชายหาดแห่งนี้ในตุรกีมีพื้นที่สำหรับให้คนใช้วีลแชร์ลงไปเล่นน้ำทะเลได้ 5. ภาพถ่ายของอะตอมที่ชนะการประกวดถ่ายภาพทางวิทยาศาสตร์ 6. นี่คือแร่สโมกกี้แอเมทิสต์ที่ถูกค้นพบในจอร์เจีย 7. ทีมนักโบราณคดีค้นพบกรงเล็บของนกโมอาในขณะที่ขุดลึกลงไปในนิวซีแลนด์ที่สูญพันธุ์ไปตั้งแต่ 700-800 ปีก่อน 8. รายการข่าวของเกาหลีเหนือไม่ได้ใช้ฉากเขียวเหมือนในสตูดิโอของหลายๆประเทศนะครับ แต่ขึ้นไปถ่ายบนดาดฟ้าจริงๆเลย 9. บ้านสองหลังนี้ในแคนาดาใช้สนามหลังบ้านร่วมกันเพื่อสร้างลานฮอกกี้สำหรับลูกๆของพวกเขา โดยมีทั้งระเบียงชมวิว อ่างน้ำร้อน และเตาปิ้งย่าง 12. เด็กๆที่อาศัยอยู่ในไซบีเรียกำลังเข้ารับการฉายแสงอัลตราไวโอเลตหลังจากผ่านฤดูหนาวที่ยาวนานหลายเดือน 13 จรวด SpaceX Falcon 9 ออกจากชั้นบรรยากาศโลกและสร้างปรากฏการณ์ทไวไลท์ที่เกิดจากเชื้อเพลิงบางส่วนที่ยังถูกเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ เข้าเกาะกับกลุ่มเมฆไอน้ำจนเกิดการควบแน่นของละอองน้ำในชั้นบรรยากาศ เมื่อแสงอาทิตย์สะท้อนและหักเห จึงทำให้เกิดสีสันต่างๆอย่างสวยงาม 15 หน้ากากผลึกหินเซอร์เพนทีน อายุราวๆ 2,000 ปี ที่อยู่ในฐานพีระมิดในเม็กซิโก 16 บุคคลที่สวมหน้ากากเทียมแบบเต็มหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงกล้องวงจรปิดระบบจดจำใบหน้า 17 การปะทุครั้งใหญ่บนดวงอาทิตย์ที่ถูกถ่ายภาพได้จากกล้องโทรทรรศน์ที่ตั้งบนสนามหลังบ้านของผมเอง 18 รถรางในเนเธอร์แลนด์ฝ่าแนวกั้นมาหยุดอยู่บนรูปปั้นปลาวาฬได้อย่างพอดิบพอดี 19 รถไฟฟ้าที่มีหน้าต่างปรับเป็นฝ้าแบบอัตโนมัติเมื่อผ่านย่านชุมชนเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัยแถวนั้น และสุดท้ายนะครับ 20 ซากฉลามขาวที่เคยถูกโชว์อยู่ในสวนสัตว์ในเมลเบิร์น ก่อนที่มันจะถูกปิดและทิ้งร้าง เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 20 อันดับภาพแปลกๆในกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง WhaleSand Studio ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในภาค 2 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts.